เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่จะบอกว่าในขณะที่เราฉีดวัคซีนมาแล้วหรือใครก็ตามที่ยังไม่ฉีดวัคซีน ถ้าคุณใช้ เอมูล่า สิบเก้า คุณใช้สารอาหารในการดูแลสุขภาพ คุณก็พร้อมที่จะต่อกรกับไวรัสคุณก็พร้อมที่จะต่อกรกับการอักเสบที่เราเรียกว่า cytokine storm ยังไม่พอนะครับจากการศึกษาวิจัยโดยการใช้เม็ดเลือดขาวมาแล้วกระตุ้นด้วยเชื้อไวรัส นะฮะจากนั้นเราก็ใช้เซซามีนใส่เข้าไปเราพบว่าไม่เพียงแต่มันจะไปลดการอักเสบเท่านั้นมันยังไปกระตุ้นสารที่ไปกระตุ้นภูมิต้านทานของเราที่ชื่อว่า interleukin ทู ได้ พวกเราจะเห็นภาพชัดว่าครบถ้วนจริงๆ เอมูล่า สิบเก้า ผมขออนุญาตจบการบรรยายวันนี้ด้วยบทสรุปที่ว่า เอมูล่า สิบเก้า มีสารสกัด ที่ช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้นจากภาวะ cytokine storm ยังไม่พอสารสกัดใน เอมูล่า สิบเก้า จะสามารถที่จะไปยับยั้งกระบวนการการติดไวรัส โดยการใช้คอมพิวเตอร์โมเดลลิ่งแสดงภาพออกมา สามารถไปยับยั้งกระบวนการการสร้างสารพันธุกรรมสามารถไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในเชื้อ ซาร์สโควี ทู ที่ทำให้เกิดโรค โควิด สิบเก้า เป็นผลทำให้ผู้ที่ติดเชื้อนั้น มีอาการไม่รุนแรง ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะไปกระตุ้นภูมิต้านทานให้ บุคคลคนนั้นหรือคนที่ ได้กินเข้าไปเนี่ยได้มีสารตัวนี้ในการดูแลสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยต่อต้านกับเชื้อ ซาร์สโควี ทู ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี บทสรุปตรงนี้มีความสำคัญอยากจะเรียกได้ว่ามันเหมือนกับเป็นการฉีดวัคซีนทางธรรมชาติ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสารอาหารต่างๆเหล่านี้อยู่ในตัวเราเราก็สามารถ ที่จะต่อกรกับเชื้อไวรัสที่เข้ามาจำนวนน้อยๆและก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาได้ เอมูล่า สิบเก้า เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่มีผลงานวิจัยรองรับอย่างเด่นชัด มีสารอาหารที่ถือว่า เป็นการค้นพบอีกครั้งหนึ่ง ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยบริษัทไอยาลาพาเดต เป็นนวัตกรรมสารอาหารเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารและถูกทำให้เกิดขึ้นโดยองค์กรแห่งนวัตกรรมไอยาลาพลาเน็ต สวัสดีครับ